มาครับ ชาวเมถุนในเดือนมิถุนายนนี้ ชาวเมถุนจะเป็นอย่างไรเรามาเช็คคำทำนายจากหน้าไพ่ทาโร่สำรับนี้กันได้เลยนะครับ และมารับคำแนะนำดีๆจากไพ่กันได้เลยนะ มาเรามาลุยกันเลยละกันนะ เรื่องงานก่อนนะอืมอืมมาดูเรื่องเงินกันบ้างอืมมาดูความรักความสัมพันธ์อืมชาวเมถุนนะครับ ผู้ที่เกิดในช่วง สิบสี่ มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ส่วนใครที่รู้ตัวเองว่าอยู่ในลัคนาเมถุนก็มารับฟังคำทำนายหรือคำแนะนำจากหน้าไพ่ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในลัคนาใดแต่อยู่ในราศีในช่วงเวลาที่ผมได้บอกกล่าวไว้ก็คือ สิบสี่ มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ก็มารับชมฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องงานนะถือว่าโดดเด่นมากนะครับ ได้ทั้งเดอะสตาร์ อัศวินถือไม้ แล้วก็ Wheel of Fortune อีกเนี่ย ถือว่างานในช่วงเดือนนี้ โอ้โห เขาเรียกว่าไงอะ ออร่าจับเลยนะ ใครที่ติดต่อเจรจา หรือไปสมัครงาน ทิ้งใบสมัครงานอะไรไว้นะ ก็มีโอกาสได้เรียกสอบสัมภาษณ์ และก็อาจจะได้งานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่ทำงานประจำ มีงานประจำอยู่แล้ว ก็ถือว่าช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นผลงานจะมีผลงานที่โดดเด่นทำให้ถูกอกถูกใจคุณลูกค้าก็ได้ เจ้านายก็ได้ หัวหน้าก็ได้นะ และต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงเดือนนี้คุณจะดูบีซี่คุณจะยุ่งเป็นพิเศษนะ ทั้งงานงานหลักของคุณก็ได้ งานเสริมของคุณก็ได้นะ และยิ่งถ้าใครที่ทำงานแบบไม่ได้อยู่กับที่อ่ะ ต้องมีเรื่องให้ออกไปทำงานนอกสถานที่ไปลุยงานข้างนอกอะไรๆเงี้ย ถือว่าจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่างานของคุณอ่ะมันต้องมีการเดินทางต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาถึงจะดูดีนะครับ อันนี้เสริมนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่ทำงานประจำนะ ก็อยากให้ลองแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ แต่งตัวให้มันดูมีความเหมาะสมให้ถูกกาลเทศะหรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จัดเต็มแต่ไม่ต้องเต็มจนเกินเบอร์นะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าให้มันถูกกาลเทศะเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้การงานหน้าที่การงานของคุณมีความโดดเด่นนะครับ ส่วนอ่ะใครที่เป็นฟรีแลนซ์ก็ถือว่าจะมีโอกาสได้รับโอกาสที่ดีนะในการทำงานได้โชว์ผลงานตัวคุณเองก็อาจจะทำให้ผลงานของคุณเนี่ยไปเตะ